Germany against Great Britain, who have won. Driving it for home is Lisa Klein for the Germans. The bell late they can hear for Great Britain. That's how far behind they are. It's Germany who are going to take the gold medal. They will win the gold medal for the first time in a new world record time of 4 minutes 4.249 seconds. This is the gold medal race in the men's team sprint. The Netherlands, the world champions, against the Olympic champions, Great Britain. And it is 3 laps of blistering speed and power.
ชื่อแหละ
Yeah, Great Britain in trouble. They've got gaps everywhere. And the whistle is blown. Anyway, Netherlands look like they might take this. Great Britain faster at this point, but their third man has to do those 3 laps by himself.
มาแบบยับ เยินครับ โอ
Netherlands in front now.
้
Impossible for Great Britain to bring this home. Their third rider's had to push the win from the start. It is going to be a gold medal for the Netherlands.
They're going to bring it home and bring it home to Jeffrey Hoogerland for the Netherlands will take gold in the men's sprint.
ตั้ง รูละสิ
Great Britain are well beaten, and it is the world champions who make it Olympic gold as well in a new Olympic record time of 41.369 seconds.
วงแตกยับเยินครับ แล้วก็
Who brought the sauce?
I brought the sauce.
เนี่ย
Who made the sauce?
I made the sauce.
โอ้ย
What's in the sauce?
I am the sauce.
Who brought the sauce? Okay.
เสียหายไหมครับ
Don't tell me you've tasted anything like this.
ดูดิ เอ๊ะ
เสียหายไหม
ไม่หรอกครับแต่ว่ามันเหี่ยวไปหน่อยต้องรีบฟื้นก่อนร่วงเลย
อุ้ย
เดี๋ยวให้น้ำ
ให้เขาดูไหมอ่ะ
ไม่ก็นี่เดี๋ยวให้น้ำก็ฟื้น
เหรอ
มันอยู่
What's in the sauce?
I am the sauce.
ค้างอยู่หลายวันมั้งเนาะ
อืม
ต้นไม้
ก็
เอาครับมาแล้วครับ
ครับ 5.97 นะครับเอาละครับไฮไลท์ของการแข่งขัน
โอ้
กรีฑาในค่ำคืนนี้นะครับ
ย
นี่คือ
สถิติที่อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่ 1988 นะครับ
ได้นะคะใบที่เป่าชอบใช่ไหม
ไม่ใช
โอลิมปิกที่กรุง่โซลประเทศเกาหลีใต้ครับ
แมลงแมลงกินเยอะเลยอ่ะ
33 ปีครับ 100 เมตรโดน
เดี๋ยวไม่
เออ
ทำลายไปแล้วนะครับ
สวยเลยตอนเนี้ย
0.01 วินาทีนะครับ
เออไม่สวย
21.34 นะครับสำหรับ 200 เมตรเอาครับมาดูการแนะนำ
บอกเขาคืนได้ไหม
ไม่ช่างมันอะเดี๋ยวให้เราเลี้ยงดีๆไปก่อน
นักกีฬาแต่ละคนกันครับ จาก
ดูเดี๋ยวใบเบยโอ้โห
นามิเบียครับ
มาแบบว่า
This is
ผิดหวัง
ตอนซื้อไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
มาริซิสกี้ครับ
ผิดหวัง ตอนซื้อมันแบบใบสวยเลย
เหรอ
นักกีฬาจากนามิเบียครับ
นี่เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มูจิงก้าคัม มุนจี้ครับ
ขอบผลงานดีนะครับ มูจินก้าคัมมุนจี้ครับนักกีฬาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เวลาในรอบรองเธอทำสถิติเป็นสถิติของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ 22.2 วินาที คนนี้ก็น่าสนใจครับ อีกหนึ่งคนครับที่มีโอกาสเช่นกัน มาเรียโจซีตาลูจากไอวอรี่โคสต์
ครับ
อีกหนึ่งนักกีฬาจากนามิเบียครับ คริสตินเอมโบมา
นามิเบียนี่ ต้องบอกว่ามี เรื่องราวนะครับสองคนที่เข้าชิงใน
ใช่ครับ ไปขุดมาจากป่าครับ
ประเภท 200 เมตรนี่ครับ มาครับ ตัวเต็งนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนนะครับ เจ้าของเหรียญทองวิ่ง 100 เมตรหญิงนะครับปี 2008 และ 2012 ครับ เชอร์รี่แอนเฟรเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ลูกหนึ่งครับ
อันนี้ จากแฟนตาซีแพน
เป็นคนเดียวที่เกิดทันสถิติของโพทอมกริฟฟินจอยเนอร์นะครับ ที่เหลือนี่เกิดไม่ทันกันเลยนะครับกาเบรียลโทมัสจากสหรัฐอเมริกาครับ
กริฟฟิกจอยเนอร์
จาก
คนนี้ก็
บาฮามาสครับ
จากบาฮามัสครับ ชอนเน่มิลเลอร์ อุยโบครับ ทำเวลาในรอบ คัดเลือกมานะครับ ในรอบรองนะครับ 22.14 วินาที และคนนี้ครับเอเลนทอมสันเฮราครับ
อย่าง เฮ้ยอันนี้หมูแผ่นของอาป๋อง
นี่คือแชมป์เก่าครับ เธอจะทำได้หรือไม่ครับ
เออ
ในการได้ 2 เหรียญทองนะครับ
อย่างเงี้ย
100 เมตรหญิงได้มาแล้วและทุบสถิติ